ขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การร่วมพัฒนาแผนและขับเคลื่อน ยกย่านสร้างสรรค์เทศบาลนครพิษณุโลก Creative Event Design Workshop for Creative District ในวันนี้ ตามที่คณะผู้บริหารได้ประกาศวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเมืองพิษณุโลกให้เป็นเมืองสร้างสรรค์สำหรับคนทุกช่วงวัย ประกอบกับมีการบรรจุแผนขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์ให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองพิษณุโลก เพื่อดำเนินงานให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเมืองพิษณุโลกเมืองที่มีอยู่ทั้งให้สอดรับกัน และการสร้างเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากนครพิษณุโลก
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การร่วมพัฒนาแผนและขับเคลื่อนยกย่านสร้างสรรค์เทศบาลนครพิษณุโลก ปัจจุบันเมืองพิษณุโลกกำลังเผชิญกับความปั่นป่วนทางโครงสร้างประชากร เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และรายได้ เศรษฐกิจเมืองที่จำกัด เทศบาลนครพิษณุโลกตระหนักถึงสภาพปัญหาและสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จึงกำหนดวิสัยทัศน์การพัฒนาเมืองสร้างสรรค์สำหรับคนทุกช่วงวัย จึงจัดประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมพัฒนาแผน โดยมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์กลับคืนและกระจายโอกาสมาให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืนต่อไป ยังไม่เข้าใจลึกๆใช่ไหมคะว่าการอบรมมันเนี่ยคืออะไร หน้าที่เนี่ยเราไม่ได้ทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียว ไม่ได้ทำเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไม่ได้ทำเรื่องของน้ำเสียขยะอย่างเดียว แต่เราดูแลพัฒนาคุณภาพของคนทั้ง 4 กลุ่มด้วย นั่นคือกลุ่มสตรี คนชรานะผู้สูงอายุ คนชรานะคะ คนพิการ เด็ก แล้วก็กลุ่มด้อยโอกาสทางสังคม นอกเหนือจากตรงนี้แล้ว สิ่งหนึ่งซึ่งเทศบาลมีส่วนร่วมด้วยอย่างยิ่งก็คือทำอย่างไรจึงจะให้ประชาชนในพื้นที่ของตัวเองอยู่ดีมีสุข เมืองเราเคยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคเหนือตอนล่างเลยนะคะ เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของจังหวัด ถ้าเราขืนปล่อยไว้อย่างนี้ แล้วเราจะอยู่ยังไง เราจะอยู่ในพื้นที่ 18.26 ตารางกิโลเมตรของเรา เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เกิดขึ้น อยู่ตรงไหนก็ได้ กลายเป็นเมืองที่เคยเจริญ ก็เงียบ นี่คือแนวคิดที่ว่าเราจะปล่อยให้บ้านเมืองของเรามีสภาพคนทุกช่วงวัย ที่ต้องทำเทศบาลทำแล้วนะคะ smart city ทำและเรื่องอย่างอื่นนะอาจารย์บอกว่า3ตัวที่ต้องทำก็คือ1ทำอย่างไรให้คนมาลงทุน นะคะ2ทำอย่างไรให้คนมาอยู่ ด้วยมาลงทุนด้วย3ทำอย่างไรให้คนมาเที่ยวนี่สรรอย่างที่ ท่านปลัดได้รายงานมาเมื่อสักครู่ถ้าคนไม่ได้ติดตามตรงนี้ก็จะไม่เข้าใจเท่าไหร่ แต่เนื่องจากเทศบาลเราพยายามที่จะ ยกระดับเมืองของเราทำอย่างไรเนาะให้เมืองของเรามันเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจอย่างเดิมและเป็นศูนย์กลางของเมือง มีแหล่งนักท่องเที่ยวมีคนมาอยู่อาศัยมีคนมาค้าขายเยอะแยะ เพราะเราพยายามติดตามแนวทางการพัฒนาเมืองของประเทศมาตลอดว่าทำอย่างไรก็เผอิญว่าสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะยกย่านเนี่ยเขามีอยู่แล้วเราก็เลยเอาเมืองเราเนี่ยลงไปสมัครเป็นเครือข่ายของเขา นะคะซึ่งก็ทำอยู่ที่เชียงใหม่ พอเราไปเป็นสมัครสมาชิกแล้วเนี่ย เขาจะเลือกในประเทศเนี่ย10 เมืองใช่ไหมลองใหม่10 เมือง10 เมืองนะคะเขาจะเลือกเป็นเมืองสร้างสรรค์10 เมือง เป็นเมืองสร้างสรรค์ของสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เราไปสมัครเป็นเครือข่ายเราติดตามไปดูงานของเขาเขาทำที่ไหนเราไปตลอดเรามีทีมงานตามไปดูตลอดเนี่ยนะคะโดยที่อาจารย์ก็สนับสนุนทางมหาลัยนเรศวรก็อยากให้เราทำตรงนี้ก็ขับเคลื่อนกันไปลากนครพิษณุโลกเนี่ยสุดยอดขยันเลยสุดยอดขยันนะคะว่าไปที่ไหนเห็นหน้าเราเรื่อยๆเลย เราก็ไปดูนะเชียงใหม่กรุงเทพอะไรที่เขาทำสร้างสรรค์
แก้วบุภาค่ะท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตค่ะและผู้อำนวยการสถานวิจัย
ว่าค่ะสุโขทัยก็ได้รางวัลนี้มาแล้วก็เราก็ได้เจอกันว่าเอ้ยตอนนี้ใช่ไหมคะ พิษณุโลกเองนะคะก็จะขับเคลื่อนนะคะเมืองไปในเส้นทางนี้เช่นกันเพราะว่าจริงๆนะเราพบว่ามัน ไอการทำงานตรงนี้นะคะมันเป็นเรื่องของการสร้างคน นะคะมันเป็นเรื่องของการสร้างคนพูดง่ายว่าสร้างคนแล้วก็พาคนมาสร้างเมือง และสร้างเมืองก็เพื่อให้เมืองไปสร้างคนอะไรแบบนี้นะคะจริงๆต้องบอกว่าตะกี้ที่ฟังท่านนายกอะค่ะพูดถึงวิสัยทัศน์แล้วก็กลยุทธ์ของการพัฒนาเมือง ก็ บอกได้เลยว่าอุ๊ยเราขนลุกมากเลยนะเรามองว่าตรงเนี้ยเราเห็นภาพพิษณุโลก มีเราบอกว่าศักยภาพอันนี้จากที่เป็นคนอันนี้พอดีว่าตัวเองก็เป็นคนถอดบทเรียนเรื่องเมืองสร้างสรรค์ของทั้งประเทศไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเราอะคิดว่า พิษณุโลกน่าจะถ้าจะเป็นเมืองสร้างสรรค์นะคะ น่าจะเป็นเมืองสร้างสรรค์เรื่องของด้านของการออกแบบ เป็นเรื่องของ craft and folk art นะคะ ก็คือเรื่องของหัตถกรรมแล้วก็ศิลปะพื้นบ้าน แต่ถามว่า เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านการออกแบบออกแบบอะไรต้องบอกก่อนนะคะว่าออกแบบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการออกแบบตึกรามบ้านช่อง หรือว่าต้องออกแบบเสื้อผ้าออกแบบแฟชั่นอะไรไม่ใช่นะคะ การออกแบบคือการออกแบบเมือง เพื่อให้ คนได้ใช้ชีวิตอยู่
ก็คือเมืองน่าอยู่ไง
ใน way ที่เมืองจะเป็นใช่ใน way ที่เมืองจะเป็นควรจะเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ
เมือง ใช่
อันนี้ก็เลยบอกว่าเผื่อว่าจะทางเราบอกว่าไอ้ consider เรื่องของเมืองสร้างสรรค์อยู่ เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเราไปมองในส่วนของย่อยๆ เช่น สุโขทัย Craft and Folk Art ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศของความ Craft and Folk Art มันเป็นยังไง ของการเป็นเมืองสร้างสรรค์และหัตถกรรมเนี่ย ก็คือเดินไปตรงไหนอะนะคะ เราก็ยังเห็นเลยคะสมมติเราไปศรีสัชนาลัยนะคะ เดินเข้าไปใน หมู่บ้านนะในตำบลหาดเสี้ยวเรายังเห็นคนเลยค่ะ คนนั่งทอผ้าคนทำงานครับ
ทอผ้าทั้งนั้น
มันคือบรรยากาศแบบนี้ที่เป็นการบอกว่าเมืองสร้างสรรค์เรื่องอะไร นะคะ แต่พอเราบอกว่าเฮ้ยอย่างที่โลกเรา สร้างสรรค์ด้านการออกแบบไปว่า เราจะได้เห็นว่าอย่างเช่นตะกี้นะคะ เห็นภาพของบอกว่าเฮ้ยมีการออกแบบเรื่องของดิจิตอลใช่ไหมคะ เรื่องของ Smart City เรื่องของการแบบใช้ เรื่องของ แพลตฟอร์มดิจิตอลเนาะมาทำให้เกิดการเรียนรู้อะไรต่างๆอะไรแบบนี้ อันนี้คือการออกแบบสร้างสรรค์ เพื่อให้ย่านสร้างสรรค์นี้ นะคะ ตกคนมาอยู่ ตกคนมาทำมาหากินนะคะ ตกคนมาลงทุนทำให้เลยคะคนอยากจะมาอยู่ ใช้ชีวิต ก็คือ คนและจิตวิญญาณของเมืองค่ะแล้วจะบอกว่านี่ขอเล่าแบบสั้นๆมากๆเลยนั้นพอดีว่า เราก็ต้องไปพูดอะไรแบบนี้ เราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า สิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นหัวใจสำคัญ อันดับหนึ่ง ที่มันทำให้ เราเนี่ยสามารถดึงคน มาร่วมขับเคลื่อนเมืองกับเราไปเรื่อยๆได้ นะคะ ก็คือการเข้าใจจิตวิญญาณของเมือง
คอนเซ็ปต์ในการอยู่ร่วมกันในการที่จะคิดค้น เป็นเมืองสร้างสรรค์ให้กลับฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะอาจารย์ใหม่ตรงนี้ค่ะ
ใต้เนี่ยทำอยู่พักหนึ่งพอมีงบประมาณก็ work พอหมดงบประมาณคนก็ถอย แต่เราจะทำยังไงให้คนไม่ถอยเหมือนถนนคนเดินนะคะ ตอนนั้นตอนท่านนายกเปรมเริ่มทำถนนคนเดินเนี่ย ก็จะตั้งเหมือนกันใหม่ๆก็เอาต่างอำเภอเอาวัฒนธรรมอำเภอมาลงนะคะเอาท้องถิ่นเอาอาหารพื้นถิ่นมาลงนะคะอาทิตย์ละครั้งละครั้งอยู่6 เดือน ซึ่งต่างอำเภอเนี่ยก็เอาของมาไว้ที่บ้านดิฉันนะคะหลังจากนั้น ต่างอำเภอไม่ต้องละท่านนายกบอกไม่ต้องละติดละถนนคนเดินคนติดแล้วก็ไปดูตอนนี้นะคะขณะนี้ถนนคนเดินคนยังแน่นเหมือนเดิม และคนยังแน่นเหมือนเดิมเราจะทำยังไงให้ย่านตลาดใต้เหมือนถนนคนเดินตรงนี้ต่างหากที่เราน่าจะช่วยกันนะคะเพราะว่าเห็นแล้ว พอหมดงบประมาณแม่ค้าก็ถอย มาแป๊บเดียวไม่เหมือนเจ๊ไซที่ยังคงยืนหยัดอยู่ตรงนั้น <laughs> เพราะเป็นคนพื้นที่ตลาดใต้แต่คนตลาดใต้จริงๆเขาขายอะไรมั่งตรงนั้นมากกว่าต้องเอาคนตรงนั้นในตึกแถวนั้นนะคะที่มีขายข้าวมีทำกาแฟมีอะไรตรงนั้นเอามายืนพื้นก่อน น่าจะดีกว่าเอามาคนมา พื้นที่มา พอได้งบประมาณแล้วก็กลับกันอะไรเงี้ยไม่ยั่งยืนนะคะดูแล้วไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นตลาดใต้ทำยังไงก็เริ่มตั้งแต่เช้าอย่าถ้าไปดูเงียบเงียบจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์นี่เดินนี่ก้นชนกันเลยเคยไปซื้อกับข้าววันธรรมดาโอ้โหทำไมไม่เหมือนที่เรามาเสาร์อาทิตย์เลยอันนี้ต่างหากที่เราจะต้องทำอาจารย์ต้องช่วยพวกเราคิดนะคะ
โอเค
<laughs> ไม่ใช่พวกเราช่วยคิดอาจารย์ต้องช่วยพวกเราคิดค่ะ
ได้ค่ะ ขออนุญาต
ใช้ชีวิตในตลาดใต้ตั้งแต่เกิดนี่ลืมตามาก็จำความได้แล้วเพราะว่า คุณยายขายกับ ตั้งแต่คุณยายขายผักจนแม่มาขายกับข้าวทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองก็หมดรุ่นนี้ก็ไม่รู้จะมีรุ่นที่สามหรือเปล่าเพราะว่าจะไม่มีใครรับแล้วผมก็เลย ตัวผมเองผมจำภาพในตลาดใต้ถ้าเรื่องที่เราจำความได้ครับเพราะว่าเราเดิน คือชีวิตเราเนี่ยคือตลาดใต้ไปละ ตั้งแต่เช้าเนี่ยเราจะไปโรงเรียนตั้งแต่ตอนเรียนอนุบาลเรียนประถม ผมก็ต้องไปนั่งรอที่ตลาดใต้เพื่อรอพ่อมารับไปส่ง จนไปเรียนมัธยม ก็เดินผ่านตลาดใต้ทุกวันเพราะว่าจะกลับจากเรียนชายเพื่อนก็จะอยู่ในตลาดใต้ ชีวิตเราก็จะวนเวียนอยู่นะครับอยู่กับตลาดใต้เราจะจำคนรุ่นเก่า ตั้งแต่หลายๆคนขึ้นพอนานเข้า เป็นรุ่นใหม่ๆมาตึกที่เคยมีอยู่ก็ ลูกๆหลานๆก็ไม่ได้ทำต่อเพราะว่าเขาก็มีวิถีทางเขาแล้วแต่ว่าสิ่งที่ตลาดใต้ยังมีก็คือ เรื่อง ผมก็บอกไม่ถูกเป็นความหลายคนที่มาแล้วจะมีความประทับใจอยู่ครับในเรื่องของตลาดใต้ซึ่งจริง มันไม่ได้เป็นแค่ตลาดมันมีเรื่องราวมีชีวิตไม่ว่าจะเป็น สิ่งปลูกสร้างที่อยู่รอบข้างวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในตลาด ถ้าเราไปตลาดใต้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการขายของแล้วกลับกันไป พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย พอตกสายหลังจาก ขายของเสร็จแล้ว เขาก็จะ จานหนึ่งใบ คนนี้ทำแกง คนนี้ทำผัด บ้านนี้มีอะไร เขาจะตัก ผมเองทุกวันนี้ผมเดินในตลาดใต้ผมเดินผมว่า ทานฟรี เพราะนะครับนี่มันคือเสน่ห์ที่แบบเดินไปตรงไหนผมจะอยากซื้อสักอย่างหนึ่งไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องคือนี่คือ เนี่ยมันเป็นความน่ารักที่อยู่ข้างในครับ และพ่อค้าแม่ค้าทุกคนจะเวลาขอความร่วมมืออะไรเนี่ย บอกได้เลยครับ ทุกคนยินดี แม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อาจจะเพิ่งมาใหม่ แต่พอเวลาที่ต้องย้ายไปเขาก็ไม่อยากย้าย มันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งครับ แต่ในลูกขนมเหนียวขนมน้อง คือมียังมีอยู่ครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ทำต่อไม่พัฒนาต่อหลังจากนี้ไป พวกนี้เราก็จะไม่มีละเพราะเท่าที่ผมถามหลายๆท่านเนี่ย บางคนเนี่ยอ่อนแรง อย่างแม่ผมนะครับ78แล้วผมถามแม่ ทำไมแม่ ไม่อยากหยุด น้องก็จะให้แม่หยุดผมก็ ใจก็ไม่อยากให้หยุดแล้วครับแต่แกว่าแกไหว แม้กระทั่งวันหนึ่งเนี่ยวันไหนที่ไม่ได้ขายตอนนี้ขายเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาแม่ก็ต้องมานั่งตลาด เพื่อมาคุยเพื่อมาเจอคน ก็เลยเอาอะไรก็ได้มานั่งขายและนี่ก็อย่างเงี้ยครับคนที่ไม่รู้จะไปไหนก็มาตลาดใต้ตอนนี้ไอ้คนที่มาเดินตลาดใต้อายุมากสุดมาเดินเกือบทุกวันเนี่ยป้าแป้น อายุ94มาเดินเกือบทุกวันนะครับ คือแกไม่รู้ไปเดินทำไมแต่แกก็มาเดิน เนี่ยมันเป็นอะไรที่ความผูกพันกับคนที่ในย่านนั้นครับใช่ครับครับ
จริงๆโดยดึงเอาของดีหรืออะไรที่มันหลบๆซ่อนๆอยู่ในชุมชนแถวแถวย่านประตูมอญออกมา อาหารการกินขนมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบใครมาวัดใหญ่ก็คือนึกถึงคือเมี่ยงคำวันนั้นเราก็ได้เอาเมี่ยงคำเนี่ยให้ทางร้านเมี่ยงคำร้านหนึ่งในวัดใหญ่เนี่ยมาทำเป็นเมี่ยงคำที่มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปเสียบกับไม้ไผ่ที่มันดูเก๋ๆแล้วก็เสิร์ฟกับ เครื่องดื่ม พอเวลาแบบลูกค้าทานเข้าไปอะแล้วมันจะรู้สึกว่า เออทำไมมันเข้ากันได้ดี นะคะแล้วก็คือเดิมทีเนี่ยจากตรงนั้นนะคือไม่มีสะพานพระราชวังจันทร์มันก็เลยทำให้ รถที่มันสัญจรผ่านถนนริมน้ำเส้นตรงนั้นนะมันค่อนข้างเงียบแต่ว่าโชคดีคือทางจังหวัดเนี่ยได้ ทำสะพานและประกอบกับตรงโรงน้ำแข็งเนี่ยเขาก็ทำเป็น street art ใช่ค่ะมันก็เลยเป็นตรงนั้นมันจะเป็นย่านท่องเที่ยวมันเป็น route ในการท่องเที่ยวที่มันเป็นวงกลมคือไหว้พระ ช้อปปิ้งมาทานกาแฟมา street art มาพระราชวังจันทร์หรือศาลหลักเมืองเนี่ยค่ะก็เลย
ผมจะมุ่งเข้าเป้าที่คำถาม อะไรที่ทำให้เรามารวมกันตรงนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นเพราะธุรกิจ ในที่ประชุมหลายๆคนเป็นผู้ประกอบการ แล้วเศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยคนในชุมชน เพราะฉะนั้น กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ มากๆในการทำให้เรามารวมกันตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างตกลงในปัจจุบันทำให้ กำลังใจในการประกอบการหรือทำธุรกิจหรือสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆมันลดลง ทีเนี้ย ในการขับเคลื่อนนะครับ เราจึงต้องมีคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาดูแลช่วงต่อ ซึ่งตอนนี้ผมก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่ง ที่รู้สึกว่า ทำไมพิษณุโลกถึงยังไม่ค่อยน่าลงทุน มากเท่าที่ควรเหมือนกับตอนเด็กๆผมเคยไปเรียนเชียงใหม่มา2 ปี ในเชียงใหม่เนี่ยภาคเอกชนค่อนข้างเหนียวแน่น แล้วก็มีกำลังมาก และกำลังซื้อค่อนข้างมาก และก่อเกิดนักลงทุนรุ่นใหม่เข้ามาจำนวนมาก แต่ในตอนนี้ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ ทำให้พิษณุโลกมันยิ่งซบเซาลงไปมากกว่าเดิม การยกย่านจึงอาจจะเป็นทางออก ของผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านที่ประกอบการอยู่ในย่านตลาดใต้ของเรา ในหลาย ๆ ที่มีธุรกิจไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่อยู่ในตลาดใต้ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าพ่อขายหรือ ร้านอาหารหรือร้านโชห่วย ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังขาดก็คือขาดคนมองเห็น ตอนนี้เราเป็นระบบ คือคนในชุมชนขับเคลื่อนด้วยกันเอง แต่ยังขาดภาคเอกชนหลาย ๆ ด้านเข้ามาร่วมมือกัน ทีนี้ ส่วนตัวผมถ้าอยากจะยกย่าน ทำยังไงก็ได้ให้คนมองเห็นตลาดใต้ในระดับที่มันเด่น และให้คนรู้สึกว่ามีส่วนร่วมในการลงทุน ไม่ว่าจะด้วยแรงด้วยใจหรือการท่องเที่ยว ก็อาจจะขับเคลื่อนและยกย่านตลาดใต้ได้ใน อาจจะเร็วขึ้น จากสมัยก่อนที่เราอาจจะค่อนข้าง ไปมุ่งที่โอท็อปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อยากให้รวบรวมภาคเอกชนให้เหนียวแน่นมากขึ้น ในที่นี้ครับผมว่ายังขาดคนรุ่นใหม่อีกจำนวนมากที่มาลงทุนในย่านตลาดใต้ เลย คิดว่าถ้าได้แรงพวกเขาที่มาลงทุนกันใหม่ๆที่เปิดคาเฟ่เอยที่มาเปิดร้านกาแฟเอยหรืออะไรเงี้ยครับเข้ามาช่วยครีเอทีฟ อาจจะเป็นทางออกครับขอบคุณครับ
ค่ะ มาเป็นสะใภ้พิโลกค่ะฝากเนื้อฝากตัวพี่ด้วยนะคะก็พี่แจ็คเป็นคนพิษณุโลกค่ะแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนในตลาดใต้ เรียกได้ว่าเป็นคนนอกชุมชนไปเลย แต่ว่า เหตุเกิดเมื่อปีที่แล้วค่ะเราตั้งแต่เราคบกันเราก็มาเที่ยวพิษณุโลกบ่อยๆทีนี้กิ๊กพื้นเพเดิมเป็นคนจีนค่ะป๊าป๊าเป็นจีนโกเวลามาบ้านแฟนก็อยากจะกินอะไรจีนๆทาน เคยชินกับชุมชนจีนมากกว่าอะพอกิ๊กมาปุ๊บแฟนพามาตลาดใต้พี่แจ็คพามาตลาดใต้อย่างเงี้ยเราเกิดความเขาเรียกอะไรเห็น potential keyword ของกิ๊กคือคำ Potential นะคะอาจารย์ คือเราเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยที่ชุมชนจีนตรงตลาดใต้อะมันดู มีอะไรดูมีของเอาจริงๆมาเดินตลาดใต้ตอนเช้าหลายๆครั้งนะคะ หลงเสน่ห์เอาจริงๆมันเลยเป็นเหตุผลที่เราตัดสินใจว่าเรามาทำบ้านโบตัน ลืมบอกว่ามาจากบ้านโบตันนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่ามาทำธุรกิจที่นี่ถ้าในมุมมองของคนข้างนอกหรือว่า นับว่าเป็นคนรุ่นใหม่ก็ได้จริงๆเรื่องมันลิงก์มาจากน้องโอ๊คแหละว่าเฮ้ยทำไงคนรุ่นใหม่ถึงมากิ๊กก็จะตอบในมุมของคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาเปิดธุรกิจเพราะบ้านโบตันเพิ่ง4 เดือนนะคะ คือพอเราเห็น potential ปุ๊บเรารู้สึกว่าตรงนี้มันโตได้อีกมันอยู่ริมน้ำเรารู้อยู่แล้วคนจีนเนี่ยสมัยก่อนเขาเรือสำเภามาเขาต้องขึ้นจากน้ำมาที่บกแน่นอนเรามีศาลเจ้าแม่ทับทิมคนจีนขึ้นจากเรือก็ต้องตั้งศาลหน้าจูก่อนเรามองออกว่าเฮ้ยนี่แหละมันคือของดีของพิษณุโลกแต่ว่าทำไมมันยังไม่โตทำไมมันยังไม่แบบเปี้ยงทำไมเรายังไม่เป็นขนาดตะกลับเกียที่ตลาดน้อย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำตรงนี้ได้ทีนี้ก่อนที่จะได้ตึกเนี้ยค่ะกิ๊กก็ไปขอเจ้าพ่อเสือตัวละเปียว่าแบบขอให้ได้ทำเลตรงนี้ขอให้ได้ค้าขายนะซึ่งได้จริงแล้วในตอนที่ขอกิ๊กก็บอกว่าถ้าได้อะหนูจะช่วยทำให้ตลาดใต้มันโตขึ้นมันเจริญขึ้นนะก็เลยรู้สึกว่าแบบนี่แหละ why not ค่ะก็หลักๆก็คือทั้งหมดอะมันคือ potential เราเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันโตได้ในสายตาคนนอก
เออ
ไม่มีเงินซื้อเช่าก็ได้วะบ้านไหนว่างบ้าง
เออเออ เออเออ
มันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นในทางที่เดินค่ะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ใหม่นะคะที่แนะนำตัวให้เบื้องต้นว่าหมอแก้วเนี่ยมีวิถีชีวิตอยู่ที่ตลาดใต้ก็คือ ปกติแล้วตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยค่ะเด็กเหมือนลูกชายเนี่ยนะคะอันนี้ประมาณ 8-9 ขวบก็คือเตี่ยจะจูงมือไปที่ตลาดใต้แล้วก็ไปซื้อของไปช้อปปิ้งอาหารเพื่อเลี้ยงลูก4 คนนะคะแล้วก็ในครอบครัว ระหว่างนั้นเตี่ยก็จะสอนวิธีการซื้อของเลือกส้มยังไงให้มันอร่อยให้ทุกคนกินได้หลายๆวันโดยที่เก็บสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังกินได้นะคะแล้วก็สอนวิธีการต่อรองราคาสินค้าหรือไม่ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ในตลาดใต้นั่นแหละค่ะ น้ำชามะนาวที่ตลาดใต้ปรากฏว่าลูกชายตกใจว่าทำไมอาม่าคนนี้ถึงใส่แพ็กเกจจิ้งแบบนี้มันก็คือลักษณะของการใส่ถุงร้อนแล้วก็ผูกถุงยางแบบผูกยางอะค่ะขอโทษไม่ใช่ถุงยางเป็นผูกยางตรงมุมๆอะค่ะซึ่งเด็กเนี่ยยุคนี้เจน 8-9 ขวบเนี่ยเขาไม่เคยเห็นเลยเขาเคยเห็นแต่เป็นแก้วแก้วแล้วก็มีฝาปิดซึ่งอาม่าก็ไม่ได้มีอาม่าคนเดียวนะคะก็จะมีอาม่าอีก 2-3 คนที่อยู่แถวๆนั้นอะมารุมเด็กเพื่ออธิบายว่าแบบเนี้ยมันไม่มีแล้วนะ นี่คืออาม่าร้านนี้ร้านเดียวแหละที่ทำ
สิ่งที่ การดึงเอาอะไรคะ เขาพูดถึงจิตวิญญาณของพื้นที่ จิตวิญญาณของพื้นที่คืออะไรความ หลากหลายจากหลากหลายวัฒนธรรมอยู่ด้วยกันก็คือพหุวัฒนธรรม นี่คือจิตวิญญาณของพื้นที่คือความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ก็ดึงเอาความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเนี้ยนะคะ มาเลยคะ ดึงขึ้นมาทำให้ก็ให้มองเห็นว่าเฮ้ยความหลากหลายในทาง วัฒนธรรมเนี่ยมันมีหน้าตาแบบนี้อยู่ในย่านภาพที่เห็นก็เป็นภาพ ความหลากหลายของผู้คนที่เข้ามาเนาะร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะผนัง นะคะก็ที่นี่เขาก็ทำ routing ของกราฟฟิตี้ขึ้น คือจริงๆไอ้กราฟฟิตี้เราเป็น routing เลยว่ากราฟฟิตี้มันอยู่ตรงไหนบ้างที่แบบเราเข้าไปเดินอยู่ในย่านอะไรแบบเนี้ยนะคะจริงๆเดี๋ยวถ้าได้สไลด์นี้ไปก็ไปกดดูได้ค่ะแต่ให้ดูว่า ไอ้ที่เป็นกราฟฟิตี้หรือจิตรกรรมฝาผนังนั้นที่แบบอะไรคะอยู่เรียงประมาณอย่างเงี้ย นะคะก็ภาพก็จะถูก แสดง แต่ว่ากราฟฟิตี้ไม่ได้มีแค่หน้าตาแบบนี้เนาะก็มีแบบหลากหลายหน้าตาแต่ว่าทุกกราฟฟิตี้หรือว่าจิตรกรรมฝาผนังนี้มีความหมายทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับไอ้ความยากลำบากการต่อสู้ใดๆมาจนอะไรคะเป็นย่านนี้ในทุกวันนี้ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อันนี้ก็เรียนจบมาไม่นานกลับมาช่วยงานที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะกับของเพื่อนเขา เขาก็บอกว่ามันก็มีนะแบบสุขอาจจะไม่รู้ เขาบอกว่าเขาก็เล่าเนาะตอนนี้มีเด็ก
ข้อความเหล่านี้เนี่ยชวนกันเข้ามาทำงานเยอะๆค่ะ สุโขทัยเขาบอกว่าเขาสุโข แต่พิษณุโลกเราอยากจะแบ่งปัน เราอยากจะเชิญทุกคนมาร่วมกัน ความร่วมมือนะคะสิ่งเหล่านี้ที่เราอยากจะได้จริงๆเพราะเทศบาลเองเนี่ยเราทำได้เนี่ยในส่วนที่อาจารย์นกบอกแล้ว เป็นกำลังใจ นะคะเป็นผู้ support ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะเอื้อให้เกิดงานต่างๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณของชาวพิษณุโลกจริงๆของย่านจริงๆเนี่ยขับเคลื่อนจากทุกๆคน วันนี้เป็นการเริ่มต้น อาจจะไม่ได้สมบูรณ์พร้อมแต่เทศบาลนครพิษณุโลกเราตั้งใจเรื่องนี้ค่ะเมื่อเช้าท่านนายกพูดค้างไว้นิดหนึ่งในเรื่องของเมืองสร้างสรรค์เมื่อมีโครงการที่จะทำศูนย์ออกแบบ เมืองสร้างสรรค์ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมีแค่กรุงเทพกับเชียงใหม่ เราก็ยื่นไปนะคะว่าเทศบาลเนี่ยเรามีพื้นที่ นะคะมีพื้นที่ที่จะให้นะคะแล้วก็ในส่วนของงบประมาณเนี่ยเราพร้อมจะสนับสนุน แต่เราขอแค่ว่าศูนย์ TCDC ตัวนี้มาเกิดขึ้นที่พิษณุโลกได้ไหมเพื่อที่พวกเราทุกคนจะได้เข้าไปใช้ศูนย์นี้ แล้วก็สร้างสรรค์เมืองด้วยกัน วันพรุ่งนี้ค่ะ หลายๆท่านอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่จริงๆแล้วเราอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเป็นส่วนร่วมสำคัญที่จะขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์ตัวนี้ ไหมเรามองเห็นค่ะ เราเห็นกลุ่มฮิปสเตอร์ เราเห็นกลุ่มงาน art craft ที่พยายามจับโดยคนรุ่นใหม่ เราอยากจะสนับสนุน เราขอแค่ว่าท่านบอกเราว่าท่านจะมีงานตรงไหน มีอะไรที่อยากจะให้เราไปช่วย ตรงนี้เราพร้อมขับเคลื่อนนะคะ
หรือไม่ก็ให้คิดถึงร้านของตัวเอง ธุรกิจของตัวเอง หรือไม่ก็ให้คิดถึงย่านที่ตัวเองอาศัยอยู่ แล้วลองดูซิพอปุ๋ยพูดประโยคนี้มาเนี่ย แล้วคุณนึกถึงอะไรนะคะ โอเคค่ะ คนแรกปุ๋ยบอกอย่างนี้ก่อน เวลาอ่านอย่างเงี้ยดูแล้วไม่เข้าใจ มันยาวไปหมดเลยใช่ไหมผู้น่าเชื่อถือผู้รู้นี้สไลด์นี้จะผ่านไป แต่ปุ๋ยจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักตัวตนของแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ทีนี้เนี่ยแบบง่ายที่สุดเลย ก็คือปุ๋ยจะเอาสถานที่เนี่ยมาเทียบให้ดูดูนี้นะอ่ะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ผู้บริสุทธิ์กับผู้รู้อ่ะระหว่างใครคือผู้บริสุทธิ์ใครคือผู้รู้คะ ไปคือ ออกซฟอร์ดคือ ใช่ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งไม่เป็นไรแต่ด้วยความทำเป็นธรรมชาติอันนี้ถึงปางหมูก็ได้ก็ยังคงมีความเป็นแบบเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่อ่ะสไลด์ถัดไปนะคะ สินปกครองคุณว่าระหว่างควีนปกครองคะ ควีนส์ทาวน์เป็นของอะไรคะ เป็นสำรวจหรือปกครองว่า แค่รู้สึกอะมองเห็นอย่างนี้เรารู้ว่าเฮ้ย มันแบบมองเห็นภาพปุ๊บควีนส์ทาวน์มันต้องไปนี่สิบันจี้จัมป์สิต้องไปเล่นกีฬาสิต้องไปพายเรือใน lake สิ เป็นนักสำรวจวอชิงตันเราไม่รู้อะไรหรอกเกี่ยวเขาแต่เรารู้สึกว่าแบบวอชิงตันดีซีอ่ะเป็นเมือง ปุ๋ยยกมานะแต่เราสรรค์ผู้สร้างสรรค์คืออุ้ยแบบสร้างสรรค์ความสนุกสนานสร้างนวัตกรรมเลย ก็ฉันก็ดูซีรีส์ Queen of Tears จบเมื่อคืนนี้ไงใครดูบ้าง episode 16 จบแล้วแล้วก็ใช่เลยอะไรที่เขาสร้างสรรค์มาฉันชอบหมดเลยฉันรู้สึกเลยว่าอันนี้มันเป็นเมืองแห่งความสร้างสรรค์ แล้วเวลาอยู่กับกาฐมาณฑุฉันอาจจะไม่เคยไปกาฐมาณฑุหรอกนะแต่ฉันรู้สึกว่าพอฉันนึกถึงกาฐมาณฑุฉันนึกถึงความสงบนึกประเทศไม่เป็นไร มันมีที่เราต้องแข่ง เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะทำคือ มันข้อดีของการทำแบรนด์ไทยคือ ชุมชนของเราจะสามารถแตกต่างและโดดเด่นจากที่อื่นได้ยังไง ถ้าพูดถึงพิษณุโลกเนี่ยพูดง่ายนะว่าชวนเพื่อนมาเที่ยว